มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาตอบเมนนี้หน่อยนี่ทำเสร็จแล้วรีวิวให้ดูหน่อยเครื่องเงียบไหมนี่ เดี๋ยวก่อนไปดูเครื่องก่อนไปฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวมาดูนะครับผม step นี้ที่ผมรีวิวไปชุด57ล่างเดิมๆคาบูเอ็นโปนะครับผมชุดนี้เขามีท่อมาแล้วแล้วก็ผมเพิ่มเติมแผ่นคลัตช์สปาร์ค135แท้แล้วก็สปริงแต่งชุดนี้จบ step นี้ขี่เล่นโคตรสนุกบอกไว้ก่อนขี่เล่นแบบดันยาวๆเลยนะครับผมนิ่มๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพา เพื่อนๆไปชมว่าคลิปเสียงมันจะประมาณไหนแต่รถมาสภาพไหนก็ตามแต่ผมล้างขัดสีให้ทั้งภายในและภายนอกอ่ะเดี๋ยวไม่คุยเยอะนะครับผมเดี๋ยวไปตอบคลิปนี้หน่อยว่า ประกอบเสร็จแล้ว รีวิวให้ผมดูหน่อยเครื่องเงียบไหมนะครับผม step ลูก57ล่างเดิมนะครับผมมันก็จะมีดังแคมนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดมาฟังเสียงกันไป
รถสตาร์ทมือ ได้แต่ง RG นี่เครื่องติดแล้วมาฟังเสียงท่อก่อน นิ่มๆนะครับผม กำลังเริ่ม ไล่วนเลย วนเลย แล้วเราไปนั่งทำไม ฟังใกล้ๆเงียบๆนะครับผมนิ่มๆ แล้วก็ไปที่เดิม ไป มาดู เล่นโคตรสนุก สเต็ปแบบนี้นั่งรอเอาได้เลย นัดล่วงหน้า1 วัน